สวัสดีครับ มาต่อกับ เกมแมวน้อยผจญภัยกับ ขนมปัง ไป ไปโบที่สองกันดีกว่า เดี๋ยว เข้าไปเลย มาด่านแรก เฮฟวี่ เฮฟวี่อาร์กิน ไป โว้ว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  ตัวขนมปังอะไร เฮ้ย ขึ้นมาทำไมวะ อ๋อ ยิ่งสูงมากยิ่งโดดได้ไกลอะไอบอลสลามนั้น โดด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 ไปโอ้โห อันนี้ก็โดดไปเรื่อยๆโดดเป็นขั้นบันไดไป ชิบหายแล้ว อึ๊บ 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 อึ๊บโอ้โหหวัด เดี๋ยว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  เอ้า เกือบแล้ว ถึงเหรอวะ เอาละนะ ไปแล้ว อุ๊บนานกูว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่ถึง อึ๊บอืม อึ๊บอืม ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ขนมปังไม่ได้ช่วยอะไรรอบนี้มันจะไปยังไงวะเนี่ย โดดไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม ปั๊บ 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 นี่โอ้โห ไม่เท่าไหร่อ่ะ จังหวะเนี้ย ฮึบ โอ้ดูจะ นึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะอย่าว่านะ เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน โอ้ ต้องเอาขึ้นไปสูงกว่านี้ก่อนเออ ลงมาปั๊บแล้วก็ออกมานี่ แล้วก็ขึ้นไปก่อน อ้าว เป็นยังไงโอ้โห ไม่เท่าไหร่อ่ะ ดึงดึง ดึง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  ดึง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  ดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมาก่อน ดึง ลงมาปั๊บ ปั๊บ มายังไงวะเดี๋ยวนะ เฮ้ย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  ปั๊บปั๊บ อืม อืม อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันจะโดด เท่าเดิมเรื่อยๆเลย ไอ้ โถ มา มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห แค่นี้ไม่เท่าไหร่ อึ๊บ มาโฮโฮย ฮะ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็ไปข้างบน เออ เดี๋ยว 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องเอาไว้ข้างบนนี้ เด้งมาปั๊บ นี่ไง โอ้โห this one this one yeah ไปดีกว่า ไปเข้ารูท่อ อ๊บปุ๊บ ฮ่าฮ่า ได้แล้วผ่านแล้ว ตึ๊ด เดี๋ยวนะ เอาปุ๊บนี่เข้าไป แล้วก็ปล่อยออกมาจะได้โดดสูง What the ตึงตึงตึง อ๋อต้องหลบก่อนต้องหลบหลบเข้ามุมแล้วก็โดด บินไปเลย อ่า เออชะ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  โดด เอ้า เดี๋ยวนะดูก่อน เดี๋ยวนะ นี่นี่ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตีลงเหรอ นี่ต้องตรง แล้วก็เอาแมวขึ้นมาข้างบน แล้วก็จะตีขึ้นอีกข้างบนสูงๆเลยอ๋อไม่ใช่ ได้ไหมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บนี่ไงแล้ว ไม่เท่าไหร่อ่ะนี่ได้แล้ว ไม่เท่าไหร่ เอ้ย อืมอืมอืม ปั๊บนี่ไงละอ๋อ จุ๊บ What ขยับทำไมอ่ะ อ๋อ เนยต้องเอาตัวนี้ลงไปก่อนเดี๋ยวนี้ลงไปก่อนเอาไว้แปะแปะเนย What โอ้ยตกใจ ฮ่อ ไม่เท่าไหร่ ระดับนี้ละ อ๋อ เออ เอามันออกไงอะ อะ ขนมปังปิ้งแบนเลยครับผม อืม อ๋อแล้วก็มาเอา แล้วก็บินบินไป โอ้ เกือบโดนแบนละ ไม่ได้แอมผมหรอก บินได้ก็ไปก่อนละ ปิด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  What the ลงก่อนสิ ลงมา ลง อ๋อ นี่ไง มันจะติดอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วก็ลงมา นี่ไง ขนมปังโดนเนย แปะแล้วก็อยู่กับที่เลย อะไรอะ ไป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  ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Yes.